ในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับ ภาพที่ มีโทนสีแบบคล้ายๆกล้องฟิล์ม หรือว่าในภาพยนตร์เนี่ยค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับ เวลาที่เราถ่ายจากกล้องดิจิตอลเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ มันจะสดใสสวยงามอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าก็จะมีการย้อมสีภาพหรือว่าการทำโทนอะไรต่างๆเนี่ยให้ออกมาในลักษณะเหมือนถ่ายมาจากกล้องฟิล์มหรือภาพยนตร์ ถ้าจะทำแบบนั้นนะครับ วิธีที่ ง่ายสุดนะครับก็คือ ไปหาพวก preset นะครับ อย่าง วี เอส โอ หรือ วี เอส โอ Cam วี เอส โอ เนี่ยนะครับ ที่มา ทำงานร่วมกับ Lightroom หรือว่าตัว Photoshop เนี่ยในใน Camera Raw เนี่ยในการย้อมสีนะครับ ก็ง่ายนะครับ มันก็เลือกฟิล์มได้อะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่ามันก็ค่อนข้างราคาสูงนะครับ อย่างของพี่เหาเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยโอ้โหหมดเงินไปเยอะเลยนะครับ แต่ ถ้าเราต้องการจะทำเองล่ะ ก็ทำได้นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็นั่งปั้น curve นั่งทำนู่นทำนี่ไป มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะอ่า ใน Photoshop เนี่ยนะครับ จริงๆมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น แต่แต่ก่อนเนี่ยมันถูกจำกัดด้วยข้อ เงื่อนไขบางอย่างตรงนี้แล้วกันนะครับ เงื่อนไขบางอย่าง แต่ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ flexible ละยืดหยุ่นละนะครับ เราสามารถทำงานกับมันได้ค่อนข้างที่จะ หลากหลายขึ้นนะะมาดูเดี๋ยวพี่หาวทำวิธีนี้นะง่ายสุดๆเลย จะบอกให้ง่ายสุดๆ แล้วไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะครับ แค่มีตัว Photoshop ซี ซี ก็ ทำงานได้ละนะครับอ่ะดูอย่างรูปนี้นะครับ ดูอย่างรูปนี้ รูปนี้เนี่ยพี่หาวถ่ายที่คาซัคสถานนะครับ น้องคนนี้ชื่อดีน่านะครับ เป็นไกด์ที่พาเราไป ตามที่ต่างๆนะ รูปนี้ถ่ายด้วยกล้อง Fuji เอ็กซ์ ที วัน นะ พี่หาวจะย้อมสีให้มันเหมือนฟิล์มจะทำยังไงนะ ในแต่ก่อนนี้นะครับ ถ้าจะทำด้วยวิธีนี้เนี่ย จะต้องเข้าไปที่ Image นะครับ โหมด แล้วก็เปลี่ยนเป็น แปด บิตซะก่อนนะ ในพวกคล้ายๆกับ ซี เอส หก นะนะพี่หาวจำไม่ได้แล้วล่ะประมาณไหนนะครับ ทีนี้ มันทำอย่างนี้เพื่ออะไรนะครับ ก็เพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องทำงานเยอะมั้งนะ วิธีนี้นะครับ มันเป็น วิธีที่เขาเรียกว่า look up table look up table มันคล้ายๆกับว่าเอาจานสีที่อยู่ในรูปเนี่ยนะครับ แทนที่ด้วยจานสี ซึ่งเป็นสีที่เรา ทำเอาไว้เนี่ย แมปเข้าไปเลย เปลี่ยนกันนะครับ อย่างเช่นสีแดงเฉดนี้ สีแดงเบอร์สิบนะ เฉดนี้นะ เราก็ไปแมปกับสีแดงเบอร์สิบ ซึ่งเป็นอีกเฉดหนึ่งนะ เปลี่ยนเลย อาจจะเป็นสีออกส้มๆหน่อยนะครับ เราก็เอาเนี้ย อันไหนที่เป็นสีแดงเบอร์เบอร์สิบในในในนี้นะครับ ก็จะถูกแทนด้วย table ลักษณะนี้นะครับ ในวิดีโอก็ทำแบบนี้นะ มีหลายอันเขาเรียก look up table นะครับ แต่อันเนี้ยเราจะใช้ความสามารถของ Photoshop ตัวที่เป็น ทรี ดี นะครับ ทรี ดี อ่ะ ง่ายมากนะครับ อ่ะ ดูรูปนี้นะนะ เดี๋ยวพี่หาวทำให้ดูแล้วจะรู้ว่า อุ้ยง่ายจริงๆเลย พอเปิดรูปขึ้นมานะครับ ใน ซี ซี นี่ไม่ต้องไป Image Mode อะไรพวกนั้นแล้วนะครับ ซี ซี สองพันสิบสี่ เป็น สิบหก บิตนี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เลือกตรงนี้กดตรงนี้จึ้งนะครับ แล้วก็เลือก Color Lookup เห็นไหมนะเลือก Color Lookup ปุ๊บอ่ามันจะมีหน้าต่าง Property ของ Color Lookup เนี่ยขึ้นมา เราจะเห็น ทรี ดี LUT อันนี้มาจากคำว่า lookup table นะครับ LUT เนี่ยมาจาก lookup table เราก็ไปเลือกครับว่า lookup table ที่เราต้องการเนี่ยคือ lookup table แบบไหนนะครับ อย่างเช่นเราเลือกโอ้เนี่ยมีเยอะแยะเลยนะ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ อย่างเช่นเราอยากจะย้อมให้เป็นเหมือน Kodak ห้าสองหนึ่งแปด Kodak นะครับ กดตรงนี้ จึงเห็นไหมครับ สีเปลี่ยนไปแล้วอ่านะเนี่ยเลือกเอาตามใจชอบเลย นี่โอ้นี่ก็สวยนะเนี่ยอันนี้ก็สวยเห็นไหมครับเลือกของ Fuji ก็ได้ เนี่ยมันมีอยู่ใน Photoshop ซี ซี อยู่แล้ว หลายคนไม่รู้นะครับ เนี่ยย้อมเหมือนฟิล์มเลย ลองปิดนะ เห็นไหมอืมนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเหมือนกับว่าถ้าเกิดมันแรงไปหรืออะไรเงี้ย เราก็ลด opacity ลงได้ เห็นไหมครับ นี่ ง่ายไหม ไม่ต้องเสียตังค์นะครับใช้ Photoshop ซี ซี ทำได้ ไม่ต้องไปหาปลั๊กอิน ลองมาดูรูปอื่น อ่า ลองดูรูปนี้ อ่า รูปนี้ รูปนี้ดู plain plain มากเลยเนาะ ไม่มีอะไร เอาไปขอ crop มันสักนิดนึงนะครับ เอาเป็น crop แบบ อ่า ยี่สิบเอ็ดต่อเก้าแล้วกันนะครับ เอาเป็นเหมือนแบบเป็นภาพยนตร์ อ่า ลองลองดูสิ โทษที อ่า ภาพยนตร์ อ่ะ อย่างนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า โอ้ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยอึ๊บ อ่ะ โอเค เอารูปนี้แหละ เดี๋ยววันหลังพี่หาวจะมาสอนไอ้นั่นอีกทีหนึ่งนะเรื่อง crop ใน Photoshop ซี ซี เนี่ย ซึ่งมันโหมี option อะไรเยอะแยะมากมาย น่าสนใจมากนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เหมือนเดิม เลือก Color Lookup ปุ๊บ นะ เลือกตรงนี้ นะลองเลือกอันอื่นบ้าง นี่ เห็นไหมอ่า เลือกตามความพอใจเลยครับ อยากได้แบบไหน อันนี้ Bleach Bypass นะครับ โอ้แล้วรู้สึกถ้ามันแรงไหม อันนี้คล้ายๆกับพวก Saving Private Ryan เนี่ยนะ เนี่ย ถ้ามันแรงไปเราก็มาลด opacity ลง อืม นะ เนี่ย ได้เลยนะอันนี้เดี๋ยวขอปรับเป็น medium thumbnail ก่อนอ่ะนะครับ เนี่ย เลือกได้ ถ้าไม่ชอบนะครับ เปลี่ยนใหม่ไม่เอานะครับ เปลี่ยนเป็น candlelight อ่า โอ้ ไม่สวยเลยนะครับ นี่ อ่า เริ่มแล้วของนี้ ว้าวนะ เห็นไหมครับ โอ้อันนี้มาเลยนะครับ เหมือนลุคฟิล์มเก่าๆนะครับ fade นิดนึงนะครับ เนี่ยสวยเลยนะครับ เนี่ย อ่า เนี่ย เราทำงานกับมันได้นะครับ สบายๆ หรือ อ่า เอารูปนี้แล้วกัน อ่า อ่า เดี๋ยวเอาครอบออกก่อนนะครับ เอารูป อ่ะ ลองรูปนี้สินะครับ เลือก color lookup ปึ๊บ อ่า มาแล้วนะครับ เอา drop blue อืม โอ้ นี่แรงไป อ่า ดูอย่างนี้นะครับ สมมติว่าเราอยากได้แบบนี้อันหนึ่งนะครับ สร้าง color lookup table มาทาบอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นข้างบนอันหนึ่ง แล้วก็เลือกเป็น อ่า โอ้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับทำซ้อนไปซ้อนมาก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น adjustment layer อยู่แล้ว มันเราอยากจะทำอะไรกับมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อ่า เงี้ยดิบๆมาแล้วนะครับ เนี่ย อ่า ใส่ curve เข้าไปหน่อยนะ อ่า fade สีดำออกนิดนึง อ่า ใส่ contrast นิดนึง เอาละ อึ๊บ อ่า อ่า ดูต้นฉบับกับที่ทำแล้วเนาะ นี่แหละนะครับ ที่ว่ามันซ่อนอยู่ข้างในนะครับ บางทีมันมีอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ ตอนนี้ก็รู้แล้ว ลองเอาไปทำดูนะครับ สนุกสนานมากมายเลย แล้วก็อยากจะย้อมภาพแบบฟงแบบฟิล์ม ใช้วิธีนี้ก็ได้ ใน Color Lookup Table อันนี้นะครับ พี่อยากบอกไว้นิดนึงว่าจริงๆแล้วมันสามารถไปโหลดมาได้อีกนะ มันคล้ายๆ brush นะครับ แต่ต้องไปค้นๆดูหน่อยนะครับ ว่า เอ๊ะ มันอยู่ที่ไหนบ้าง บางคนเขาก็ทำเอาไว้เยอะแยะ เราก็ไปเอามามีทั้งฟรีและไม่ฟรีนะครับ ก็ลองหากันดู แต่ว่าเท่าที่พี่หาลองเล่นขนาดประมาณนี้ ก็เอามาทำกับรูปภาพเราได้ตั้งเยอะแยะแล้ว